เมื่อเร็วๆนี้เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงในพื้นที่จังหวัดตรังกันค่ะ โดยในจุดแรกนะคะเราได้เดินทางไปฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานในการส่งเสริมโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ของสถานีพัฒนาที่ดินตรังในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ โดยมีท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตรังได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน จากนั้นเราได้มีโอกาสเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ดินของสถานีพัฒนาที่ดินตรัง ซึ่งเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ดินแห่งแรกในระดับจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับดิน โดยภายในมีการจัดแสดงนิทรรศการ การกำเนิดดิน ดินมีปัญหาดูอย่างไร ดินดีดินเลว ดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชเศรษฐกิจ สิ่งมีชีวิตในดินและหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ซึ่งถ้าหากเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะมาเข้าเยี่ยมชมนะคะ สามารถติดต่อมาเยี่ยมชมได้ในวันและเวลาราชการค่ะ และสำหรับกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรครั้งนี้ สื่อมวลชนยังได้ไปเยี่ยมชม กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราพยูนของลุงขิกป้าสุข เป็นเกษตรกรต้นแบบที่วันนี้มีการสาธิตการผสมปุ๋ยอินทรีย์ สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ให้สื่อมวลชนได้ชมกันด้วย
พัฒนาที่ดินก็เข้ามาดูแล แนะนำเรื่องปุ๋ยเกษตรก็มาดูแลป้าด้วย ป้าก็เลยสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักของป้าส่วนมากสามเดือนจะได้ครั้งหนึ่งเออประมาณสิบตันนั่นแหละ แต่ว่าจะทำให้เยอะกว่านี้ก็ทำได้แต่ถ้ามีวัสดุ ช่วงนี้มันขัดอยู่ที่วัสดุค่ะ นี่คือปัญหา
ในเมื่อเราเป็นหมอดินแล้วเนี่ยซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินตรังเนี่ย ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เรา และเราก็มีเครือข่ายพี่ๆน้องๆหมอดินอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามารวมตัวกัน แล้วก็ผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกร ปุ๋ยเคมีแพงไม่เป็นไร ปุ๋ยเคมีอ่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนและอยู่รอดในสภาวะเช่นนี้ครับ
จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมแปลงพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนของคุณมนตรีศรียงยศนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน
ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับผม ทดลองใช้กับพริกไทยพันปะเหลียนได้ได้สูตรสำเร็จในการผสมดินนะครับก็เราเราทดลองมาหนึ่งปีก็คือ ดินสามส่วนกับปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วนนะครับผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาก็เราจะมา บรรจุภัณฑ์โดยใช้ ขวดนะครับอันนี้เป็นแบบฟู้ดเกรดครับผมเมล็ดจะคัดเป็นพิเศษอันนี้จะ เคลมได้เลยว่าเป็นอินทรีย์ครับผมซึ่ง เราได้วิจัยมาแล้วว่าพอใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะมีค่า เปปเปอรีนโอเมก้าแล้วก็ อี พี เอ ครับเป็นชนิดเดียวของประเทศไทยครับพริกไทยพันเหรียญที่มีลดลิ่มเลือดในสมองครับแล้วก็ละลายไขมันแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
และเยี่ยมชมไร่สมประสงค์ ชมฟาร์มผักของคุณสมประสงค์หยงสตา เป็นเกษตรกรอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ตราประยูนนะครับที่ไปที่มาเกิดจากการรวมกลุ่มนะครับเกิดจากการรวมกลุ่มของหมอดินอาสานะครับแล้วก็ เครือข่ายของหมอดินอาสานะครับในการผลิตปุ๋ยคือเขาผลิตปุ๋ยกันอยู่แล้วนะครับแต่ ช่วงหลังมีตลาดที่มีความต้องการเยอะๆนะครับก็เลยต้องมีการรวมกลุ่มผลิตขึ้นมาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ในเมื่อเพิ่มกำลังการผลิตก็ต้องมีเอกลักษณ์ต้องมีสัญลักษณ์นะครับก็ใช้คำว่ากลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนนะครับของจังหวัดตรังนะครับรวมตัวกันประมาณสัก สิบเอ็ดกลุ่มนะครับแล้วก็ใช้ตราประยุนขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นเพื่อช่วยในการควบคุมตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งการควบคุมอย่างไรบ้างก็มีการสุ่ม มีการเก็บตัวอย่างในแต่ละล็อตนะครับเพื่อส่งห้องวิเคราะห์ดินนะครับ ซึ่งมีข่ายวิเคราะห์ดินของเขตสิบสองอยู่นะครับ ในแต่ละล็อตเราก็ส่งไปเพื่อให้เขาวิเคราะห์ผลออกมานะครับซึ่ง โดย พอผลวิเคราะห์ออกมาซึ่งสามารถออกไปจำหน่ายให้กับคยทหรือว่าผู้สนใจทั่วไปได้ครับ จุดเด่นของกลุ่มนะครับคือ ส่วนมากปุ๋ยอินทรีย์นะครับธาตุอาหารมันจะน้อยนะครับจุดเด่นของ ปุ๋ยอินทรีย์ตราประยูน เนื่องมาจากใช้วัตถุดิบ วัสดุนะครับที่มีคุณภาพโดยเฉพาะใช้มูลไก่นะครับในการผลิตซึ่งมันจะมีอยู่ในท้องถิ่นของอำเภอปะเหลียนมากนะครับ เลย ซึ่งในตัวนี้มันจะมีธาตุอาหารสูงนะครับ เลยทำให้คุณภาพของปุ๋ยอินทรีย์นะครับของสาประยูนมีคุณภาพได้เกณฑ์มาตรฐานจากกรมพัฒนาที่ดินนั้นนะครับที่ได้ตั้งมาตรฐานเอาไว้นะครับ
ตลอดจนมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ซื้อขายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสุดกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ระหว่างวิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจังหวัดตรัง และการยางแห่งประเทศไทย ณ วิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงอำเภอปะเหลียน โดยในวันนี้นายศรีศักดิ์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง กรมพัฒนาที่ดิน ได้เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันแล้ว ได้มีการมอบปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมการสงเคราะห์สวนยางพาราด้วย จากนั้นนายศรีศักดิ์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง กรมพัฒนาที่ดิน ได้นำคณะสื่อมวลชน เยี่ยมชมผลดำเนินงานโครงการ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสุดกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ในพื้นที่จังหวัดตรัง และชมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ปุ๋ยอินทรีย์ตาพยูนค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์ปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพง กรมพัฒนาที่ดิน โดยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน จึงได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาการนำจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน นำมาใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ทั้งปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ สารป้องกันแมลงและกำจัดโรค และสารบำบัดน้ำเสีย ซึ่งสามารถนำไปทดแทนปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดโรคและแมลงได้
ปีนี้นะครับสมาชิกผมนี่ส่งมอบได้ประมาณประมาณ สองพัน ตันนะครึ่งหนึ่งของการใช้ของของการยางแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดตรังนะครับประมาณ สี่พัน ตันนะครับในส่วนของจังหวัดตรังจังหวัดเดียวนะถ้าโครงการนี้ จริงๆแล้วก็นำร่องเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่การยาง ให้โอกาส นะครับกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นถิ่นนะครับ ซึ่งภายใต้การส่งเสริมของของพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับส่วนใหญ่แล้วสมาชิกกลุ่มผมสิบ สิบสี่กลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเป็นเป็นหมอดินนะครับผ่านการอบรม จากศูนย์พัฒนาจากพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับ ก็เป็นเป็นปุ๋ยคุณภาพที่เราผลิตนะครับเป็นคุณภาพสูงและบางกลุ่มก็ผลิตปุ๋ยคุณภาพธรรมดา ความต่างระหว่างปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงกับธรรมดานี่ยังไงก็ก็เราสามารถนะครับผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพให้กับเกษตรกร นะครับทั่วไปนะครับไม่ว่าสวนยาง ยางพาราปาล์มน้ำมันพืชผักแล้วก็ไม้ผลแล้วก็ส่งมอบให้กับการยางแห่งประเทศไทย
กรมพัฒนาที่ดินจึงมีนโยบายในการส่งเสริมเกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในด้านการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร โดยที่ผ่านมาได้ถ่ายทอดความรู้และฝึกอบรมหมอดินอาสาและเกษตรกรเครือข่ายภายใต้โครงการ การใช้สารอินทรีย์ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ให้บริการปัจจัยการผลิตด้านผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ต่างๆ ผ่านทางสถานีพัฒนาที่ดิน มีศูนย์ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งดำเนินงานโดยหมอดินอาสา รวมทั้งตอบสนองความต้องการของเกษตรกร ในสภาวะที่ปุ๋ยเคมีราคาแพงได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ สอง โครงการจาก สอง กรม ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์กับประชาชนและเกษตรกรมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีก แต่ต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ